ครับ บรรยากาศยามเที่ยงๆ ครับพี่น้อง มาสู่ผู้สู่คนครับ มาเลาะสวนกล้วยนะครับ ช่วงเที่ยงๆ ครับ มาหาเลาะเล่นสวนกล้วยครับ พาพี่น้องรับชมกันเลยครับ บรรยากาศนะครับ ที่สวนกล้วยนะครับ ช่วงอากาศร้อนๆ นะครับ มาเลาะเบิ่งบักหุ่งนะครับ เลาะเบิ่งบักหุ่งนะครับ อันนี้เป็นบักหุ่งฮอลแลนด์ครับพี่น้อง เป็นบักหุ่งฮอลแลนด์ครับ ลูกดกดกครับต้นนี้ หุ่งฮอลแลนด์นะครับ ใบชะพลูครับพี่น้อง หรือผักอีเลิศนะครับ ใบชะพลูกินกับลาบกับหยังก็แซ่บครับพี่น้อง กินกับป่นกบครับพี่น้อง ป่นกบ ใบชะพลูกินกับส้มตำนี่แซ่บหลายพี่น้อง ไปเล่นๆ ครับพี่น้อง พาพี่น้องไปเบิ่งบักหุ่งอีกต้นครับ ครับ มาเลาะต้นนี้ครับ บักหุ่งต้นนี้ บักหุ่งต้นนี้หน่วยใหญ่ๆ ครับพี่น้อง หน่วยใหญ่ครับ เป็นตาตำกินอยู่ครับ ต้นนี้ตาตำกินแซ่บครับพี่ น่ากินมากเลยครับ เนี่ยครับ มะละกอต้นนี้ครับผม เลาะต่อครับพี่น้อง นี่ครับอีกต้นครับ ต้นก็บ่ค่อยดกปานใดครับพี่น้อง ต้นนี้ก็บ่ดกครับ ต้นนี้บ่ดกปานใดครับ ต้นนี้ก็เก็บไปหลายรอบแล้วครับ ต้นนี้ ต้นนี้เก็บไปหลายรอบแล้วครับ มะละกอต้นนี้นะครับ หาอยู่หากินคือเก่าครับพี่น้อง สู่ผู้สู่คนนะครับ หากินตามมีตามเกิดครับ พาเลาะก่อนครับ หาเบิ่งเลาะสวนกล้วยครับพี่น้อง บรรยากาศที่สวนกล้วยนะครับ ครับ มาเบิ่งต้นอีกต้นนี้ครับ ต้นนี้บักมะละกอดกดกครับ เบิ่งครับพี่น้อง ต้นนี้นี่ดกคักครับพี่น้อง ดกครับ แตกกิ่งนะครับ อันนี้กิ่งล่างครับพี่น้อง กิ่งล่างดกมากเลยครับ ข้างบนสุดเนาะ ปลายก็มีพุ้นครับพี่น้อง พุ้นปลาย ครับ เบิ่งครับ มุมสูงครับพี่น้อง มุมสูงดกดกครับพี่น้อง ไหลลงมานะครับ กิ่งล่างนะครับ นี่ครับ กิ่งนี่ก็ดกครับ นี่ครับ ดกดกเลยครับพี่น้อง หุ่งฮอลแลนด์นะครับ ต้นนี้ดกมากเลยครับ มากเลยนะครับ ครับ ลำต้นนะครับ มองลำต้นของบักหุ่งฮอลแลนด์ครับ ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง พามาพี่น้องมาเลาะสวนกล้วยนะครับ เล่นๆ ครับ วันหยุดวันอาทิตย์นะครับ วันหยุดวันอาทิตย์นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ กล้วยน้ำว้าพร้อมจะตัดแล้วครับพี่น้อง พร้อมจะตัด เครือใหญ่ๆ ครับพี่น้อง มาสวนกล้วยก็พ้อแต่กล้วยครับ มาสวนกล้วยก็พ้อแต่กล้วย สวนกล้วยก็บ่แม่นแต่สวนกล้วยซื่อนะครับ พ้อบักหุ่งคำพร้อมครับ พ้อมะละกอพร้อมครับ กล้วยนะครับ ตัดปลีไปกินแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำแน่เด้อครับ เป็นกำลังแรงใจนำแน่นะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับ พามาเลาะเล่นๆ ครับ วันหยุดนะครับ พามาเลาะสวนกล้วยครับ พามาเลาะสวนกล้วยครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับผม